มาผมมืออ่านเนาะ มาผมมืออ่านกูยังจี
ကိုညစီအာမပခွာကိုပလူ
<laughs>
တော့ချောချောပမှုလဲလဲ
มาผมมืออ่านเนาะป่ะ
โอ้ပခွာချောအားရတယ်
นั่นนะครับทุกคน เอาผู้จีเยอะกว่าผู้ชายนะ ผมมืออ่าผมมือชอบชอบจะนานเนาะ
ချောကြနာလား အာပခွာချောမလပ်ဒီလို့လားပါချောလို့ပမှုလဲဘလို့တိချာ
สวัสดีครับทุกคนโอ้ตอนนี้อยู่ใน วันนี้มาเปิดรับสมัครโรงเรียนนะครับเดือดคนนี้ครูนะครับ <laughs> พอดู ดูเข้าอยู่นะครับรับสมัครนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับทุกคนคือเวนโอ ก็ คือ โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนว่า เข้าไร่หรือไร่เข้าวิทยานะครับ ไม่มีค่าเทอมนะครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ยังไม่ได้สอน กลางภาคหรือไปภาคนะครับ ใครมาก็มาได้นะนี่คนนี้ครูจึงให้ดู ครูสอนนักเรียนนะครับเป็นหนึ่งนะครับ ไร่เข้าวิทยานะครับ โรงเรียนบ้านไร่เข้าวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับ ครูนะครับ <laughs> ไม่รู้เขาทำอะไร แล้วก็ คนนี้ผอนะครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู เวลาสอนนักเรียนนะครับ เขาจะสอนยังไงนะครับ เปิดรับสมัครนักเรียนเป็นจำนวนมากแล้วก็ไม่มีค่าเทอมด้วยนะครับอยู่ฟรีกินฟรีด้วยครับ อาจจะมีทุนให้ด้วยนะครับ แต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ ไม่มีค่าเทอมแล้วก็มีทุนการศึกษาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่าเขาจะสอนนักเรียนยังไงนะครับ แล้วก็ คนนี้ผอนะครับ เป็นหนึ่งเขาจะสอนนักเรียนนะครับ จะสอนครูคนนี้นะครับที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ คนนี้ผอนะครับผอจะสอนครูคนนี้นะครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เราจะให้ดูผอสอนครูนะครับตอนนี้นักเรียนยังไม่มานะครับผอสอนครูว่าสอนแบบไหนนะครับ เราจะให้ดูกันเลยก็จะ สอนแบบนี้ครับว่าเออเขาว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็ครูอยู่เนี่ย ครูตั้งใจดูตั้งใจมองมานะครับ เนี่ยผอนะ เขาสอนครูว่าเออถ้าอย่างนี้อย่างนี้นะครับโรงเรียน ไร่เข้าหรือเข้าไร่วิทยาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สมัยนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับผมอยู่ในโรงเรียนไร่เข้าวิทยาโคนะครับไร่เข้าวิทยาโคนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมันทำผอ ครับ เวลาที่พร้อมผ้านะครับเพื่อไป พักจีเข้านะครับเดี๋ยวเราจะมาถามว่าเออโรงเรียนนี้รับสมัครนักเรียน แบบไหนหรือว่าเอาผู้ชายหรือผู้หญิงเยอะกว่ากันนะครับหรือว่าเอาผู้ชายเยอะหรือว่าเอาผู้หญิงเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามอีกทีนะครับเราจะมาถามผอเลยนะครับทุกคนว่า เขาจะบอกว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันหรือเราจะมาฟังพร้อมๆกันอีกทีนะนี่นั้นไม่แก่พอนี่อีกนี่ให้เลยปัญญาสมัครโจปมืออามาปกควาเลย
มันผมเอาเขาเลย
อ่ามาปมืออาเนาะ อ่ามาปมืออากุ้ยจี
ก็ยากสิ อ่ามันปะควาก็ปลุก
<laughs>
เออแล้วชอบชอบผมเลยเลย
มาปมืออาเนาะป่ะ
เออปะควาชอบอ่ะ
<laughs> นั่นนะครับทุกคนเอาผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะ
เออ
ปมืออ่าปมือชอบชอบจะนะเนาะ
ชอบจังอะไรอ่ะ อ่าปะควาชอบมันหลับดีรู้แหละ ปะชอบแล้วปะมันหลับดูที่ช้า แต่ขาขาซี่เนี่ยไม่ชอบปะมันขาซี่มือ ว้าไม่ชอบปะความลึก
นั่นแหละนะครับทุกคนเอาผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะครับ นั่นแหละนะครับ นะทุกคนครัวที่นั่นแม่ พอเออโจพ่อแม่เนี่ยก็เรียกผมมืออามาปกควา
แกแกแกคูเลยแกผมมีหรอ
ฮะ อย่าเลิกไปแตนแกครูมัน
ฮะ
นาดุนอะไรปมือนะ
แต่ว่าอย่างเย็นเนาะบุ <laughs> เล่นนานเนี่ย
นะทุกครูกับพ่อคือแบบมาพูดไม่ตรงกันเลยครับเออพ่อเนี่ยชอบเยอะผู้หญิงแล้วก็ ชอบเออครูเนี่ย ครูเนี่ยชอบน่าเรียนผู้ชายเยอะกว่านะครับ พ่อเนี่ยชอบน่าเรียนผู้หญิงเยอะกว่านะครับนั่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีพีหน้าหรือคลิปหน้านะ